สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระผงรูปเหมือนพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือพระอาจารย์เจริญฐานะยุตโต วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล ในรุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์อุดมโชคนะครับผมที่จัดสร้างถวายในวาระครบ รอบ 60 ปีนะครับผมในปีพ.ศ. 2563 นะครับผมผู้อำนวยการจัดสร้าง ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็คือมูลนิธิธีระนิตินะครับผม สร้างถวาย ในปีพ.ศ. 2563 นะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลพระผงของหลวงพ่อเจริญนะครับผมในรุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์อุดมโชคนะครับผมที่จัดสร้างถวายในปีพ.ศ. 2563 นะครับวาระครบรอบ 60 ปีของหลวงพ่อนะครับผู้อำนวยการจัดสร้างอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็คือมูลนิธิธีระนิตินะครับผมสร้างถวายหลวงพ่อในปี 2563 นะครับ ก็จะเป็นพระผงว่านมงคลนะครับผมซึ่งเนื้อหามวลสารค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมมี โรยผงตะไบทองคำนะครับผมสมกับ ชื่อรุ่นนะครับผมว่ารุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์อุดมโชคนะครับผม ก็ตรงกลางขององค์พระนะครับผมก็จะเป็นรูปหน้าตรง ในท่านั่งสมาธิของหลวงพ่อนะครับแบบเต็มองค์นะครับผมนั่งบนฐานเขียงนะครับผมในซุ้มครอบแก้วแบบสมเด็จนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูเนื้อหามวลสารนะครับผมมีการโรยผงทองคำนะครับผมมีความสวยงามนะครับผมการแกะบล็อกพิมพ์ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผม ดู ตาเปล่าอาจจะธรรมดานะครับผมพอลงกล้องส่องขยายจะเห็นได้ว่า รายละเอียดนะครับผมหน้าตาของหลวงพ่อนะครับผมเหมือนมีชีวิตมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆดู หน้าตานะครับดวงตาแววตานะครับเหมือนมีชีวิตจริงเลยนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อในลักษณะเข้มขรึมนะครับผมนั่งอยู่บนฐานเขียงนะครับ เนื้อหามวลสารสำคัญก็คือว่าน108นะครับผมผงตะไบทองคำนะครับองค์ที่นำมานี้ก็มีชิ้นของ จีวรของหลวงพ่อนะครับผมที่ผสมลงไปในเนื้อเลยนะครับผมปั๊มออกมาก็ปรากฏเห็นในพิมพ์นะครับผม องค์นี้นะครับผมก็จะมีพิเศษตรงที่มีตะกรุดเงินนะครับผมฝังอยู่ บริเวณ หน้าตักของหลวงพ่อด้วยนะครับผมนะฮะ ฝังอยู่ด้านหน้าขององค์พระนะครับผมใต้องค์พระลงมานะครับผมใต้กรอบซุ้มก็จะเป็น ลวดลายกนกนะครับผมสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับผมพระครูพิพัฒน์วิทยาคมนะครับ วงเล็บ เจริญฐานะยุตโต วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมแล้วก็จะเป็นอักขระลายยันต์ของ ที่เกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์นะครับผม ของหลวงพ่อนะครับผมที่ จารึกลงไว้ในด้านหลังขององค์พระนะครับผมนี่ฮะตัวหนังสือเขียนชื่อรุ่นไว้ว่ารุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์ อุดมโชคนะครับผม7 มิถุนาปีพ.ศ. 2563 นะครับผมวงเล็บเป็นวาระครบรอบ 60 ปีของหลวงพ่อนะครับผมนี่ฮะ มูลนิธิธีระนิติสร้างถวายนะครับ การปั๊มก็เป็นการปั๊มโดยการกดกระแทกนะครับผมแล้วก็ตัดขอบข้าง ความหนานี่ก็ประมาณ 0.6 0.7 เซนติเมตรนี่ครับ ส่วนความกว้างขององค์พระนี่อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูง 3.5 เซนนะครับผมก็จะเป็น ในลักษณะทรงป้านนะครับผมแล้วก็สอบขึ้นไปด้านบนนะครับผมมีอักษรย่อของนามหลวงพ่อนะครับอยู่ด้านหน้าจอจานนะครับผมก็คือเจริญฐานยุตโตนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเจริญนี่มีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมโดยมากแล้วขึ้นชื่อลือนามก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะครับผมตามตำรับของวิชาสมัยโบราณนะครับผมตลอดจนถึงการพนันขันต่อการแข่งขันนะครับจะเห็นได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายบันเทิงอย่างสายหมอลำสายศิลปินนะครับผมตลอดจนถึงนักกีฬานะครับผมที่ต้อง แข่งขันกับผู้แข่งขันที่มีอยู่ เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ต้องอาศัยกำลังใจแล้วก็วิทยาคมจาก หลวงพ่อนะครับผมซึ่งท่าน ได้รับตำรับตำราในเรื่องนี้มานะครับผมก็จะขึ้นชื่อลือนามเป็นอย่างมากนะครับผมส่วน รุ่นที่เป็นเศรษฐีโภคทรัพย์นะครับ รุ่นนี้ก็ถือได้ว่า เด่นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเป็นที่สุดนะครับผมก็นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมก็นำเอาพระเครื่องในรุ่นต่างๆนะครับผมมาเผยแพร่เพื่อที่จะเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นการ เผยแพร่ กิตติคุณเรื่องราวของบุรพาจารย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆของแต่ละหลวงพ่อนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่ผมโอ๋บ้านสวนได้ทำแล้วก็บันทึกไว้เป็นวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ